จัดการแข่งขันขึ้นเป็นปีที่ เก้า แล้วค่ะสำหรับ Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ ภายใต้เป้าหมาย สร้างผู้ประกอบการนวัตกรรมรุ่นใหม่จากรั้วมหาวิทยาลัย ผ่านแนวคิด Groom Grant Growth Global ที่ครอบคลุมตั้งแต่การพัฒนาศักยภาพผู้เข้าแข่งขัน สนับสนุนทุน ต่อยอดการเติบโตเชิงพาณิชย์ ไปจนถึงการเชื่อมโยงสู่ตลาดโลก โดยมีมหาวิทยาลัยเข้าร่วมทั้งหมด ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ ซึ่งหลังผ่านกระบวนการคัดเลือกและบ่มเพาะการประกวดแข่งขันไอเดีย แผนงานธุรกิจสตาร์ทอัพในระดับภูมิภาค จนได้ สิบสี่ ทีม เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ โดย NIA ค่ะ ปิดฉากโครงการ Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า อย่างเต็มความประทับใจ ด้วยการประกาศผลการแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ และมอบรางวัลให้กับสุดยอดทีมสตาร์ทอัพนักศึกษาที่ฝ่าด่านจากกว่า สองร้อยห้าสิบ ทีมทั่วประเทศ โดยปีนี้ค่ะ ทีม KLORA จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คว้าตำแหน่งแชมป์แห่งปี พร้อมรับโล่เกียรติยศและเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท จากแผนธุรกิจที่ไม่เพียงนวัตกรรมล้ำ ยังตอบโจทย์ตลาดและสามารถต่อยอดได้จริงค่ะ
ก็ Startup Thailand League ปีนี้นะคะเป็นปีที่ เก้า แล้วนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่สุดคือความเข้มข้นของการแข่งขันจำนวนมหาวิทยาลัยที่มาร่วมจากปีแรก ยี่สิบแปด มหาวิทยาลัย ปีนี้ ห้าสิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ น้องๆ ได้มีไอเดียดีๆเข้ามามาก ฉะนั้นการแข่งขันในปีนี้ดูเดือดมากๆทุกภูมิภาคค่ะ อย่างปีนี้เนี่ยเราทั้งหมดคัดมาแล้วทั้งหมดทุกภูมิภาค สิบสี่ ทีม จะดูได้เลยว่าเก่งทุกทีมค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายในมิติของเรื่องของนวัตกรรม ในการแก้ pain point ต่างๆ ทั้งโจทย์ท้องถิ่น โจทย์ในพื้นที่ อุตสาหกรรมต่างๆ เรื่องของ climate เรื่องของอาหาร เรื่องของเกษตร เรื่องของสุขภาพ จะมีความหลากหลายเรื่องของนวัตกรรมที่มากขึ้นค่ะ พยายามที่ทำเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยแน่นอนที่สุดต้องพัฒนาตั้งแต่วัยเด็กๆ ซึ่ง Startup Thailand League เราทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเนี่ย ห้าสิบ มหาวิทยาลัย เป็นแหล่งบ่มเพาะน้องเยาวชน ในการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ขึ้นมาจากรั้วมหาวิทยาลัย เรามองว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆ เราไม่สามารถสร้างสตาร์ทอัพขึ้นได้ ถ้าเขาไม่มีความคิดเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ฉะนั้นโปรเจกต์นี้จึงเป็นโปรเจกต์ในการ groom น้องๆเยาวชนในอนาคตที่เป็นสตาร์ทอัพที่เติบโตในประเทศไทยต่อไปค่ะ เพราะตลอด เก้า ปีที่ผ่านมานะเราจะเห็นความเข้มข้นของน้องๆมากๆ ตัวของ mentor เองก็จะบอกเลยว่าน้องแต่ละปีเก่งขึ้น และปีนี้เก่งมากๆนะคะ เราจะเห็นเลยว่าอย่างแชมป์เนี่ยที่ได้ในปีนี้เนี่ยมาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ก็ทำเม็ดฟู่ยื่นเรื่องของอายุของดอกไม้ แน่นอนที่สุดภาคเหนือทำเรื่องดอกไม้ส่งออกอะไรเยอะ ฉะนั้นตรงนี้จะแก้ปัญหาอุปสรรคแล้วแก้ pain point บางรายทำเรื่องของสุขภาพ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้น้องๆแก้ pain point อุตสาหกรรมในพื้นที่ และมีแนวโน้มในการขยายผล และเชื่อว่าในอนาคตนะ น้องๆเหล่านี้ที่จดทะเบียนบริษัท แล้วก็สามารถเข้าสู่กลไกการ support ของภาครัฐ รวมถึงการเติบโตของเอกชน รวมถึงแชมป์เนี่ยเราจะเห็นนะปีนี้เองเราก็มีต่างชาติมาดูงานของไซต์เยอะมากนะทุกคนมองว่าน้องๆที่เป็น Startup League น่าสนใจ แล้วก็ในอนาคตน่ะจะสามารถเติบโตได้เป็นผู้ประกอบการที่มี potential ในประเทศไทยต่อไปค่ะก็แผนที่เราจะต้องการส่งเสริมตัวสตาร์ทอัพเนี่ยที่เป็นคนผู้ชนะเลิศนะเรามองว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรามีกิจกรรมไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมต่างประเทศออกอีเวนต์ต่างประเทศน้องๆเหล่านี้จะได้เห็นโอกาสนะว่าในโลกกว้างๆไปเนี่ยคนอื่นทำสตาร์ทอัพอะไรบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจนะอย่างปีที่แล้วผู้ชนะเลิศเราพาไปงาน TechCrunch ที่ ยู เอส เอ นะเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจว่าเขาต้องทำอะไรในอนาคต นอกเหนือจากนี้เมื่อกี้ได้มีคุยกับทางมอชาของเป็น ministry ที่ส่งเสริมเรื่อง entrepreneur ของซาอุดิอาระเบียนะเราได้มีการลงนามความร่วมมือกันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าบอกว่ามันจะมีเรื่องของ World Cup นะในระดับประเทศที่บีบันเขาจะให้ Fast Track กับสตาร์ทอัพไทยที่ผ่าน เอส ที แอล เมื่อกี้นี้นะไป Fast Track ก็จะเป็นโอกาสน้องๆได้ไปดูงานต่างประเทศ นอกเหนือจากนี้เรามีการพูดคุยกันว่ากับมหาวิทยาลัยแล้วจะบ่มเพาะน้องๆเหล่านี้จดทะเบียนบริษัท แล้วเข้าสู่การทำธุรกิจอย่างแท้จริง แต่นอกเหนือจากนี้เรายังมองว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็น showcase ของประเทศไทยเรื่องของสตาร์ทอัพในอนาคตค่ะ
ครับเราก็อยากส่งเสริมต่อให้กับน้องๆได้เป็นผู้ประกอบการเป็นสตาร์ทอัพที่แท้จริงนะครับ วันนี้เราเชิญทางด้านกรรมการทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ให้เงินทุนนะครับหรือจะเป็นทางไม่ว่าจะเป็นทางด้าน TED Fund เอง ดีป้าเองนะครับหรือทางด้านของทางด้านของตัวนักลงทุนเองที่เป็น วี ซี นะครับที่จะเป็นลงทุนใน Early Stage เองนะครับแล้วก็ลงทุนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ InnoSpace เองแล้วก็ Top Venture ที่เป็น partner ของเรา เมื่อน้องๆได้มีการพัฒนาแล้วก็จดทะเบียนเป็นธุรกิจเป็นบริษัทแล้วเนี่ย ผู้ที่จะมาช่วยเนี่ยเหล่านี้นะครับจะมาช่วยลงทุนในการพัฒนาต่อยอดด้วยนะครับจากผลการดำเนินงานปีที่แล้วนะครับปี หกเจ็ด น้องๆ Startup Thailand League ที่จบจากโครงการของเราไปแล้ว แล้วมีการจัดตั้งธุรกิจแล้วมีรายได้นะครับอย่างน้อยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วนะครับ แล้วเชื่อว่าจะมีต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอย่างมาอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะตลอด เก้า ปีที่เราทำมานะเรามีน้องๆจดทะเบียนบริษัทแล้วกว่า เก้าสิบ กว่าบริษัทนะมีมูลค่าธุรกิจในผลกระทบนะทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ ห้าร้อย กว่าล้าน ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราจะมีผู้ประกอบการ young entrepreneur จากตรงนี้มากขึ้น และสำคัญที่สุดนะเรากำลังจะบอกว่าใน Ecosystem ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้ Startup Thailand League ที่จะมา support Startup ฉะนั้นจึงเป็นเวทีเกิดใหม่ของ Young Startup ในอนาคตค่ะ
ครับสวัสดีครับ พวกเรา KLORA จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ KLORA ของเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์เม็ดฟู่ฟื้นฟูดอกไม้ครับ วันนี้ก็ได้มาเป็น winner ครับ
Inspiration นะครับผมจากการที่เราอะผมเห็นว่าประเทศไทยเราครับผมมีเรื่องของ agricultural ค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของงานวิจัยในเรื่องของตัว ตัวเทรนด์ในทางนี้ค่อนข้างเยอะครับ เราเลยมีความคิดที่จะพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นขยะอย่างช่วยดอกไม้ที่ เอ่อเหลือจากการที่ตัดออกนะครับถูกคัดออกเนี้ยเราเลยอยากจะพัฒนาต่อยอดให้ใช้งานยังไงให้คุ้มประโยชน์แล้วก็ตอบโจทย์ climate change ที่เป็นปัญหาระดับโลกในทุกวันนี้ครับผมเราจึงคิดว่าเม็ดฟู่เล็กๆของเราเนี่ยครับผมจะจะเป็นไม่ใช่แค่เม็ดฟู่เล็กๆแต่จะส่งผลถึงทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสิ่งแวดล้อมเอ่อทั้งทั้งประเทศแล้วก็รวมถึงอุตสาหกรรมระดับโลกได้ด้วยครับผมเม็ดฟู่ของเรานะครับเป็นเป็นเม็ดฟู่ฟื้นฟูดอกไม้ครับผมเราจะใช้นวัตกรรมนะครับจากงานวิจัยของอาจารย์รวมถึงตัวเอ่อเพิ่มความครีเอทีฟเข้าไปนะครับผมก็คืออย่างแรกอะครับเราจะใช้ตัวซิงค์ออกไซด์นะครับผมในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเอ่อตรงก้านดอกไอตัวก้านดอกก้านก้านดอกไม้ครับผมไม่ให้มีเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อแบคทีเรียเข้าไปติดแล้วก็ขยายเอ่อ
ท่อลำเลียงของของ
ท่อลำเลียงใช่ พอเอ่อเทคโนโลยีสองนะครับผมคือเทคโนโลยี boosting ครับผม
ที่ที่เป็นเทคโนโลยีที่เราออกแบบขึ้นมาเพื่อจะเออกระตุ้นพวกสารอาหารรวมถึงแร่ธาตุในน้ำแช่ดอกไม้นะครับให้ดอกไม้เนี่ยครับสามารถดูดซึมไปได้ดีตั้งแต่ก้านจนถึงกลีบดอกเลยครับเพราะว่าเราเน้นว่ากลีบดอกเนี่ยครับต้องสวยเวลาส่งออกไปแล้ว หรือว่าเวลาที่ลูกค้าได้รับไปแล้วนะครับกลีบดอกต้องสวยคุณภาพต้องมีแล้วก็โรค เอ่อรวมถึงเชื้อโรคเชื้อราอะไรเงี้ยครับเราก็จะป้องกันตรงนั้นได้ครับผมปลายปีนี้นะครับเราก็มี plan ที่จะไป validate ไปไปทดสอบตลาดที่ต่างประเทศแล้วสำหรับตัวนี้ครับก็อาจจะเป็นยุโรปครับผม
ใช่ ซึ่งเป็นโครงเป็นโครงการของกระทรวงอวเหมือนกันไม่ไม่ไม่
NIA เหมือนกันครับ อ๋ออ๋อ
กระทรวงอวครับผมของ อี แอล พี ครับผมเพื่อคัดนักศึกษาตัวแทนประเทศไทย สามสิบห้า คนไปดูงานแล้วก็ validate ตลาดในต่างประเทศครับผม ซึ่งเม็ดฟู่ยี่ดอกไม้นะครับผมเราจะนำเอ่อนวัตกรรมไทยนะครับสู่ global อย่างแน่นอนครับผม